ครับสวัสดีครับจากช่องชัยภูมิชัยภูมิชัยภูมิบ้านแล้วนี่ครับ ก็ วันนี้ผมจะมาทำคลิปใหม่ คลิปที่แล้วที่บอกว่ารถ อะไร ดีแม็ก ดีแม็ก ปี สองพันยี่สิบสอง นะ X Series นะครับแล้วก็ เอ็ม จี ผมลงไป ผมทำ ดนตรี ไม่ใช่ทำดนตรี ไปโหลดดนตรีมาครั้งที่แรกนะครั้งที่แรกไปโหลดดนตรีมาใส่ลงไป เขาบอกว่าติดลิขสิทธิ์ของ YouTube เขา เขาขึ้นไปเลย ลิขสิทธิ์ ผมก็ลบออกไปแล้วนะครับผมก็ลบออกไปแล้ว ผมก็ไป search ดูใน เขาบอกว่าเพลงที่บอกว่าไม่ติดลิขสิทธิ์นะไม่ติดอันเนี้ยพอผม เอ่อเอามาลงใหม่บอกว่าไปติดอ่า ทีนี้เป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมจะ ไปโหลดแอป มาสร้างเพลงของผมเองเลยเพลงประกอบในการ รีวิวนะ เดี๋ยวท่านมาดูว่าผมเพลงประกอบ มันอาจจะ ไม่ค่อยดีนะแต่ว่าไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า เดี๋ยวท่านไปลองดูนะไปลองฟังดู อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะปรับปรุงถ้าว่าดีไม่ดียังไงผมจะปรับปรุงใน เเพลงที่ประกอบในคลิปของผมนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าคลิป กับเพลงประกอบนี้มันจะติดลิขสิทธิ์อีกไหมนะครับ ก็ผมจะรีวิว หลักๆคือ รถเต็นท์ลุงน้อยรถบ้านนะครับนี่ก็คือใครสนใจก็ทักมาได้เลยเดี๋ยวไปดูกันว่า อีกนิดนึงอีกนิดนึง อ่ามันมี คนที่ทำช่อง YouTube หลายๆช่องเลยนะ ที่บอกว่าโอ้ติดลิขสิทธิ์ เอาเป็นว่านี้ผมคิดอีกอย่างหนึ่งคือว่า ไม่ต้องไปยืมสมองเขามาใช้นะครับเดี๋ยวเราออกแบบ ไปโหลดแอปมาแอปมาแล้วก็ทำ ทำเป็นเพลงอ่าเทคนิคอะไร เป็นแจ๊สเป็นป๊อปอะไรอันนี้ก็ไม่รู้นะ <laughs> ผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องดนตรีนะครับ แต่เดี๋ยวจะมา ออกแบบได้นะเราไปโหลดแอปนี้มาแล้วก็ใส่ ใส่ลูกเล่นอะไรเดี๋ยวไปดูกันว่า อ่ามันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมนำเสนออ่า เอาเพลงประกอบในคลิปการ รีวิวรถนะครับ เดี๋ยวไปดูกันไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อึ๊บ ครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ D-Max X Series ปี สองพันยี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสอง จะสวย เอ้ย ไม่ใช่ จะหล่อขนาดไหนนะครับ วันนี้ก็มาสองคัน เอ็ม จี คันหนึ่งแล้วก็คันนี้นะครับ อ่า ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวใครมาออกที่เต็นท์ลุงน้อยรถบ้านนะครับ ท้ายก็สวยนะ ท้ายมุมทรง อันนี้เป็นรถฝากขายนะครับ ซ้ายขวาไม่มีรอยบุบนะ รอย อ่า รอยครูด เออ ไม่มีเลยนะครับ ที่สำคัญนะ ลุงน้อยบอกว่าเปลี่ยนยางใหม่ให้หมดเลย ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ ยางใหม่ทั้งสี่เส้น หน้าตาหล่อเลย หล่อทีเดียวนะ สำหรับคันนี้ มีรถเก่าเอามาแลกก็ได้นะ มีรถเก๋งมา โอ้ยอยากขี่กระบะก็นี่เข้ามาผ่านช่องชัชภูมินะครับ นี่มาดูยาง ยางปี สองพัน ยี่สิบสาม เลย อ่า ดูกันให้เห็นเลยนะครับ เปลี่ยนยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลย อ่า นี่ไง แม็กก็ได้อยู่นะ สวยอยู่นะครับ
I'm gonna set your place on fire.
ซื้อที่นี่ก็เปลี่ยนน้ำมัน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคงน้ำมันเครื่องให้หมดเลยนะครับ แล้วรับประกันเครื่องหนึ่งปี
Place on fire. Let's get
ต่อไปก็มาดู เอ็ม จี อ่า คันนี้สวยมากนะ เปรียบเป็นผู้หญิงก็ประมาณสไตล์ฝรั่งอะไรประมาณนั้นนะ เออ ลืมบอกไปเมื่อกี้นี้ อ่า ดีแม็ก ตัวเตี้ยก็ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูคันนี้ คันนี้เดี๋ยวก็ เดี๋ยวบอกราคาไปเลยครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพันนะ อืม จะปีขาย ปีกายนี้ที่ขายในเพจกันก็ สี่แสนกว่านะ น้องน้อยบอกว่า โอ้ย ไม่ ไม่เอาขนาดนั้นหรอก อ่า สามแสนห้าหมื่นเก้าพันก็พอ ในคลิป ภายในโทนสีแดงดำนะครับ อ่า เชื่อมต่อลิงก์ จี พี เอส นะ รถอยู่ ขโมยไม่กล้าขโมยอะครับ อืม โตเด่นหลายอย่างนะคันนี้ อืม เชื่อมต่อ พี เอส ก็จะบอกเลยว่า เออ ตอนนี้รถจอดอยู่เต้นลุงน้อยรถบ้านน่ะ เข้ามาดูเลย อ่า มันจะบอกเลยนะครับ มันพูดเองได้ อืม เบาะปรับไฟฟ้า นี่ ข้างในถือว่าระดับ วี ไอ พี เลยนะ อ่า เบาะหนังด้วย เบาะไม่ขาดนะ เบาะสะอาด สำคัญมีซันรูฟนะ ช่วงนี้หน้าหนาวอ่ะ อืม เปิดซันรูฟ อ่า เขาเรียกว่าอะไร สูดอากาศ อากาศเย็นนะ ขี่ตามบนเขานะ ตามบ้านนอกนี่ก็เปิดซันรูฟโอเคเลย ไม่ต้องเปิดแอร์ อ่า เดี๋ยวต่อไปก็ดู นี่ไง ซันรูฟ พูดถึงคันนี้ก็เด่นหลายอย่างอยู่นะครับ นี่ หนึ่งก็ซันรูฟแหละ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวไปดู นี่ ผมจะบรรยายตามภาพนะครับ นี่สันขอบกระจก
I'm gonna set your place on fire.
เล็กๆ ลู่ลม ไม่ต้านลมนะ
Let's get
สวยมาก นี่ครีบปลาฉลาม ไม่รู้ว่าใครมองว่าอะไร ผมเห็นแวบแรกก็โอ้โหเท่มากเลยครีบปลาฉลามนะ คนอื่นก็เรียกอะไรก็ไม่ทราบ แล้วแม็กนี่สวยมากเลยนะ แม็กนี่เงาวับ สำคัญคือดิสเบรกหน้าหลังด้วยนะครับ อืม เครื่อง หนึ่งจุดห้า เอ็ม จี คันนี้นะ เอ่อ ปี สองพันยี่สิบสอง นะ นี่ก็เขาเรียกว่า สปอยเลอร์ ดียังไงครับ เอามันกดอากาศเวลารถวิ่งเร็วๆนะครับ มันก็วิ่งเร็วๆ มันกดหน้าเสร็จแล้วก็ทางท้ายซันรูฟตัวนี้ก็จะกดข้างหลังลงไปเพื่อให้รถมันเกาะถนนยิ่งดียิ่งขึ้น นั่นแหละประโยชน์ของมันสำหรับสปอยเลอร์ด้านท้ายท่อหลอกนี่ก็เอาสวย
Set your place on fire.
กริบเลย รอบคันกริบนะครับ สวยมาก ไม่มีรอยขูดรอยขูดนะ
Place on fire. Let's
ในสภาพที่สวยมากนะครับ เอาละท่านใดสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ อย่าลืมมาดูเต็นท์มาดูที่เต็นท์นวบ้านดูผ่านช่องชัยภูมินะ บอกลุงน้อยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้ผลิตภัณฑ์เคลือบแก้วให้ไปด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาโทรมาที่ช่องชัยภูมิได้นะครับ ซื้อสดก็ลดได้อีก ขอบคุณครับที่ติดตามที่รับชมนะครับ ไปแล้วไปแล้ว